สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม PUN GAMER นะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Escape from Tarkov วันนี้เราจะพาไปทัวร์ The Lab ในฐานะ PvE นะ PvE นะ ไม่ใช่ PVP นะ ฟังดีๆเด้อ โอเค เอาการ์ด The Lab เข้าไปนะฮะ โอเค เราจะพาไปวิ่งเล่นกัน สำหรับ Lone Wolf Lone Wolf สายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ สายฉายเดี่ยวนะ PvE Local นี่ ผมปริ้นมา นี่ผมปริ้นมาเลยนี่ The Lab ไม่โฟกัสวะ เออ ผมปริ้น ปริ้นเอาไปเอกสารเลย ทำไมตอนตั้งใจเรียนเอ้ยทำไมตอนเรียนกูไม่ตั้งใจขนาดนี้ <laughs> โอเค ผมปริ้นมานะ เราจะเน้นวิ่ง first level มากกว่า technical level ตรงนี้จะเป็นแถบใต้ดินนะ แล้วก็ second level จะเป็นชั้นสองมันมีมันมีไม่กี่ชั้นเรามี สามระดับสาม level นะ ตอนนี้เราเกิดอยู่ที่ ผมเดาว่าน่าจะเป็น แถวนี้ แถวล่างๆนี่แหละ นะ ใช่ไหม อ๋อติดที่อะไร โอเคเราเราเกิดข้างล่างเราเกิดตรงชั้น technical level โอเค ผมขึ้นมาตรงนี้มันจะอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ฝั่งประมาณฝั่งซ้ายนะ ถ้าเราดูถ้าเราดูแมปนะ โอเค ตรงนี้เป็นเป็นชั้นที่จะมี เป็นชั้น first level นะ โอเค ถ้าขึ้นมาอีกก็จะเป็นชั้น second level ซึ่งชั้นนี้เนี่ยก็จะมี ห้องยาเป็นหลัก ห้องยาอยู่ตรงนี้นะครับ แบบเราเราเดินอยู่ข้างหลังนะ เราเดินอยู่ เอ่อเขาเรียกว่าโซนข้างหลังของ The Lab โอเค อันนี้ห้องยาเขียวนะ ห้องยาเขียวนะ เพราะว่าใช้ใช้ green card โอเค green card รูดปึ๊บ เปิดประตู เปิดประตูเข้ามานะฮะ ปิด หรือไม่ปิดก็ได้แล้วแต่ ก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง โอเค injector ก็เดี๋ยวนะ เปิดไฟฉาย โอเค เข้ามาก็จะมีตรงนี้แนะนำให้ดูนะ เพราะว่ามันอาจจะมียา มีเอ่อ injector อะไรอย่างเงี้ย ซ่อนอยู่ ก็มีกล่องพยาบาลไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็มี มี injector หนึ่งอัน โอเค แล้วก็ ห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ย บางรอบเนี่ยมันจะมีปืนวางอยู่ตรงนี้นะ วางอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี่นะ แล้วก็จะมีของดีวางอยู่ อันนี้เมื่อกี้ได้ figure นะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะมีพวกยาฉีดนะครับ พวก เอ่อ injector ยาฉีดอะไรพวกนี้ ผมจะเอาใส่ไว้ในกระเป๋ายานะ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรดีมาก เอ่อ หมวก หมวก อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ นะ ตรงนี้ไม่ ไม่ค่อย ไม่ ไม่มีอะไร injector อีกแล้ว S J S J หก โอเค ได้อยู่ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ ที่มันจะมี เอ่อ ไฟฉาย บางทีมันก็มียาดีนะ บางทีก็แล้วแต่รอบอะ ที่จริงไอ้ยาตัวนี้มัน เฮ้ย อย่าเพิ่งใช้ ยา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  ไม่ทัน อ๋อ ทันอยู่ ไอ้ตัวนี้ก็ ในตลาดก็ขายได้ราคาดีอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ตรงนี้จริงๆ ตรงนี้มันจะมียา drop เยอะอยู่นะ แต่มันก็อย่างว่าเกมนี้มันแล้วแต่ rate แล้วแต่อะไร กล่องยานี้ก็อย่าลืม อย่าลืมฟาร์มนะ เพราะบางทีมันเจอของดี อ่า ตรงโต๊ะ โต๊ะ เอ่อ โต๊ะทำงานตรงนี้ด้วย ที่มีเครื่องปริ้นนะ ตอนนี้เราได้ blue folder เอาเข้า document document folder โอเค เจอยา ลากเข้า injector ผมเคยเจอ Red X ในกล่องนี้ด้วยนะ Red X อะ ไอที่มันอันละล้านกว่า โอเค ตอนนี้ ห้องเขียวน่าจะไม่มีอะไรละ โอเค เราจะไปห้องต่อไป ตอนนี้เราอยู่ตรง เอ่อ เราน่าจะอยู่ตรง เดี๋ยวนะ second level น่าจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ผมจะออกจากห้องยานะ second level ห้องยาเขียว ผมจะวิ่งเข้าตรงนี้นะ เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์นะ เป็นมัน มันเป็น pattern ที่ผมวิ่งตลอดอยู่แล้ว แล้วเราก็เช็ค จริงๆ ฟาร์มตรงนี้นะ แล้วก็ลงไปห้อง hangar ได้ ลงไป hangar ได้ แต่ว่าตรงนี้ผมจะ วิ่ง วิ่ง วิ่งไป hangar ก่อนเลย ตรงนี้คือ hangar นะครับ หรือว่าโกดังเก็บของ ซึ่งจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องมากดตรงนี้เห็นไหม Open the gate บางทีมันก็กดไม่ได้นะ
Внимание охране! Несанкционированные действия в секторе би одиннадцать.
บางทีก็กดไม่ได้ มันจะสุ่ม มีคนยิงผม โอเค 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 มีบอทยิงผมเมื่อกี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ มันจะมีอีกทางออกหนึ่งที่มันเป็นกดปุ่มเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ตรง parking เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ parking gate โอเค ตรงนั้นต้องไปกดปุ่มเหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งแต่ละแมตช์แต่ละ raid เนี่ย มันจะ มันจะกดได้ไม่ได้ไม่เหมือนกันนะ อืม อย่าง อย่างบางตาเนี้ย ตรงเมื่อกี้ที่ผมกดตรง hangar ตรงโกดังอ่ะ ก็อาจจะกดไม่ได้นะ หรืออาจจะกดไม่ได้ทั้งสองทางเลยบางที โอเค เมื่อกี้เราลองกดตรง hangar ดูแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง ถ้ารอดนะ ผมจะลองวิ่งไปกดไอ้ตรง parking ดูว่าไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ เพราะว่าส่วนมากมันจะสุ่มเอาว่ากด ว่าอย่างใด กดอย่างใดได้อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอเฉยวะ แปดไก่โอ้เจโหมึงเก็บมาเยอะจังวะ โอ้ เฮ้ย บ้า โอเค เดี๋ยวผมจะไปต่อ อย่าลืมเช็คซ้ายเช็คขวานะ แล้วอันนี้คือห้องห้องกด อันนี้คือ parking gate ดูดิกดได้ปะ กดไม่ได้นะ แต่ว่าบางตาก็กดได้นะ กดแล้ว parking gate จะเปิดอะ แต่เมื่อกี้เรากดเอ่อ hangar gate ไปแล้วอะ ถ้าจะออกก็จริงๆก็มีทางออกเยอะอยู่นะ ด่านเนี้ย แล้วมัน fix ด้วยมันไม่ได้สุ่มนะ ไม่ใช่ไม่ได้สุ่มเนี่ยมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร คือมัน fix อะ เนี่ย ตรงเนี้ยคือ reception นะ เรา อันนี้คือ reception ของ The Lab reception แล้วมันก็จะมี ถ้าหันหน้าเข้าไปหา The Lab นะ ฝั่งขวามันจะมีประตู มันเป็นห้องลงไปชั้น technical ลงมาปุ๊บ ถ้าเป็น step ผมนะ ผมจะปิดอันนี้ แล้วก็เช็คตรงนี้ จากนั้นควักระเบิด แล้วก็กด F เพื่อเปิด
Внимание персоналу!
ลิฟต์
Лифты в секторе L вышли из строя.
แล้วก็โยน เช็ค ถ้ามีบอทหรือมีศัตรูก็คงจะมีเสียงแล้วก็เสียงวิ่ง โอเค ไม่มีอะไร ผมก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ ปั๊บ จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะ แต่ผมชอบปิด โอเค เข้าห้องนี้ แต่ระวังคนแอบนะ ถ้าเป็น พี วี พี นะ อันนี้ไม่รู้นะ ถ้า PvE ไม่ค่อยมี โอเค แล้วก็มาเช็คตรงนี้ หยิบระเบิด ขว้างเช็ค นั่งลง นั่นไง เห็นไหม มี มี มีเสียงศัตรูเมื่อกี้ มีเสียงบอท มีเสียงบอทนะ อยู่ข้างล่าง ผมวิ่งไปดูดิ หมีมันหมีนั่นไง ไม่รู้อะผมไปแล้ว แต่มันมีเมื่อกี้เห็นอยู่ หัวดำเถิกเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับด่าน The Lab จริงๆมันมันไม่ใช่ด่านที่เล่นยากเลยนะ ผมว่ามันเล่นง่ายกว่าหลายๆด่านด้วยซ้ำ แล้วก็ค่าตอบแทนดี ถ้าเราฟาร์ม ถ้าเรามีกุญแจนะ เออ เราฟาร์มผมว่าด่าน The Lab นี่มันค่าตอบแทนดีมัน โดยเฉพาะ PvE นะ ถ้า พี วี พี ผมไม่รู้ มันคงมีจอมยุทธเยอะ แต่ถ้าเป็น PvE เนี่ย มันจะ ถ้าเราเล่นบ่อยๆ เราจะรู้ไต่ของบอทนะ ของ raider อะไรพวกเนี้ย มันจะค่อนข้างแบบอยู่เป็นอะไรเงี้ยครับ